สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถใช้งานสภาพสวยๆหนึ่งคันราคาหลักหมื่นสภาพงามๆเลยครับกับ Nissan Tiida ห้า ประตูปี สองพันแปด นะครับคันนี้ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้มือเดียวป้ายแดงไมล์แท้นะครับประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรสภาพสวยจัดเลยครับสีสวยเต็มเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์แน่นๆครับมีให้เลือกมีให้ชมนะครับกับราคาหลักหมื่นสภาพหนึ่งในร้อยครับจัดไปสวยสมบูรณ์มากๆนะครับใครกำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่นนะครับรุ่นนี้กว้างนั่งสบายดูแลง่ายครับอะไหล่เยอะด้วยครับลองชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวามินบุรีกรุงเทพนะครับอยู่มินบุรีนะครับเน้นโทรเจรจาสอบถามนะครับขอรูปขอคลิปได้เลยครับโทรได้ไลน์ได้ติดต่อได้ตลอดนะครับภายในสวยกว้างนะครับพับพื้นที่มีใช้สอยนะครับสำหรับด้านในนะครับโดยรวมสวยนะครับคันนี้สภาพงามมากๆนะครับใครกำลังหาใช้งานนะครับซื้อไปไม่ปวดหัวไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับพี่คนนี้คัดเช็ครถอย่างดีมีคุณภาพแน่นอนนะครับอยู่กับผมมานานแล้วครับหลายปีเลยครับรับรองว่าไม่ผิดหวังครับสภาพเรียกว่าคัดเก็บงานเรียบร้อยสวยๆนะครับไม่ผิดหวังใครไปก็ได้ขับกลับแน่นอนนะครับสภาพนี้นะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสีสวยภายในงามระบบไฟฟ้ากระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้ามาดูรถทดลองขับได้เลยนะครับนี่เลยครับสภาพงามมากๆนะครับมือเดียวป้ายแดงเจ้าของดูแลดีมากๆนะครับคันนี้มาชมมาเช็คทดลองขับได้ขับกลับบ้านแน่นอนให้ทะเบียนสวยๆไปเลยครับแปดสี่ศูนย์เลขมงคลนะครับรถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนรับประกันการโอน
สภาพงามๆมาฝากหนึ่งคันนะครับมือเดียวป้ายแดงครับปี สองพันสิบ ครับกับ Nissan Tiida ห้า ประตูนะครับคันนี้มือเดียวป้ายแดงสภาพสวยมากๆนะครับเอกสารครบสีสวยเต็มครับสีเทาดำนะครับคันนี้เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับเช็คระบบเก็บงานมาอย่างดีนะครับใครสนใจนะครับสภาพนี้ราคานี้สุดคุ้มแน่นอนนะครับสวยสภาพงามสุดๆนะครับมาชมได้นะครับรถอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวามินบุรีกรุงเทพนะครับราคาสด หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ระบบไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรกนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแอร์แบ็กสองใบกระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าใช้งานได้ครบเลยครับคันนี้สภาพงามมากๆนะครับเป็นมือเดียวป้ายแดงรถสวยสภาพดีสุดๆนะครับ Nissan Tiida ห้า ประตูเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบ นะครับรถสวยสภาพนี้เอาไปใช้งานกันได้สบายใจแน่นอนนะครับคัดเช็คเก็บงานมาเรียบร้อยโดยรวมนะครับ Tiida กว้างขวางนั่งสบายและก็ดูแลง่ายครับอะไหล่เยอะครับหาข้อมูลได้ครับตามกลุ่มของ Tiida นะครับแฟนเพจ YouTube มีหมดครับคันนี้เราคัดสวยเช็คสวยมาฝากนะครับภายในสภาพงามมากๆนะครับ หนึ่งแสนเเก้าพัน บาทนะครับ นี่เลยครับ มาชมได้มาเช็คได้นะครับ ใครกำลังหารถใช้งานราคาแสนนะครับ ก็ตัวนี้น่าสนใจมากๆครับ แสนเก้าพัน บาทนะครับ รถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ ภายในงามภายนอกงามไมล์ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แอร์แบ็ก สองใบ กระจกซ้ายฝาขวาครับ ซ้ายขวานะครับ ขึ้นลงไฟฟ้า สี่ บานนะครับ ก็ปรับไฟฟ้าด้วยครับ นี่ครับ งามมากๆนะครับ จัดไปครับโดยบางทีก็ถือว่าสวยแล้วก็ดูแลง่ายไม่จุกจิกนะครับ ตัวนี้อะไหล่เยอะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับได้ขับกลับบ้านแน่นอนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ พี่คนนี้คัดรถสวยเช็ครถสวยเก็บงานมาอย่างดีนะครับ ใครมาลองขับก็ได้ขับกลับแน่นอนนะครับ รถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ และยิ่งถ้าคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้กลัวจะโดนโกหกหมกเม็ดนี่เลยครับ ครบจบแน่นอนสำหรับคันนี้ดูให้ครับ เอกสารคู่มืออยู่ครบนะครับ สวยครบจบแน่นอน
หนึ่งคันนะครับ สภาพสวยเกรด A เลยครับ กับ นิสสัน ห้า ประตู แฮชแบ็ก ห้า ประตู nissan tiida นะครับ ปี สองพันแปด มือเดียวป้ายแดงสภาพสมบูรณ์สวยๆเลยครับ สีขาวตัวหายากเลยครับสำหรับสีนี้ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเก้าพัน บาท มาชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ รถสวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับ สีสวยเต็มสภาพดีมากๆครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ไมล์แท้ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรครับ รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน รับประกันการโอน มาชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ รถอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพนะครับ โทรเจรจาสอบถามขอคลิปขอรูปได้เลยครับ โดยรวมรถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ สภาพนี้ราคานี้นะครับ สีขาวอวบอ้วนน่าใช้กว้างขวางนั่งสบายดูแลก็ง่ายนะครับ รุ่นนี้เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ราคาแสนต้นนะครับ ได้สภาพสมบูรณ์สวยๆนะครับ นี่เลยครับ เบาะหลังพับได้นะครับ มีพื้นที่ใส่ของนะครับ กว้างนั่งสบายดูแลง่ายอะไรเยอะเลยรุ่นนี้ เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับ ภายในสวยๆ นี่เลยครับ งามมากๆนะครับ ใครกำลังหาใช้งานพิจารณาโทรสอบถาม อยู่ใกล้นะครับ มีนบุรีมาเช็คมาชมดูรถทดลองขับนะครับ รถคัดเช็คเรียบร้อย เก็บงานมาให้สำหรับสมาชิกที่ชอบนะครับ โทรเจรจาได้เลยนะครับ โทรได้ไลน์ได้ ติดต่อได้ตลอดนะครับ รถอยู่มีนบุรี รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ ภายในเป็นระบบไฟฟ้านะครับ เซ็นทรัลล็อกนะครับ กุญแจรีโมทนะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าครับ รถสวยครับ สภาพนี้ราคานี้นะครับ นี่เลยครับ งามๆเลยครับ เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับ เครื่อง พันหก แฮชแบ็ก ห้า ประตู โดยรวมสวยสภาพงามจัดเลยครับ เช็คและคัดมาอย่างดีนะครับ สมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับ คู่มืออยู่ครบครับ สวยสมบูรณ์ระดับนี้นะครับ โทรเจรจานะครับ ไปเช็คชมดูรถทดลองขับ ได้ขับกลับบ้านแน่นอนนะครับ เราคัดรถสวยเช็ครถอย่างมีคุณภาพนะครับ